สวัสดีค่ะ ทักทายวันจันทร์ค่ะ วันเริ่มต้นของสัปดาห์นะคะ วันนี้ <laughs> เจี๊ยบก็จะมาจูนพลังงานบวกบวกบวกก่อนไปทำงานค่ะ วันนี้เจี๊ยบไม่ได้หยุดนะคะ พรุ่งนี้เจี๊ยบจะหยุดหนึ่งวันค่ะ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ยามตามปฏิทิน <laughs> แต่วันนี้เจี๊ยบต้องมาทำงาน เราต้องมาจื้อจูน <laughs> จูนก่อน จูน จูนพลังงานก่อน ไปจูนให้เรารู้สึกดี จูนให้เรารู้สึกว่าเราบวก เรามีความสุขกับตัวเอง แต่เราก็มีความสุขกับตัวเองแล้วนะ เพราะว่าสิ่งที่เจี๊ยบทำอ่ะ เจี๊ยบจะทำบนความสุขของเจี๊ยบ ถ้ามันไม่มีความสุขหรือมันทำให้เจี๊ยบลำบากใจ ตอนแรกๆอาจจะทำอยู่นะ แต่เจี๊ยบอะจะไม่ทำ ถ้า <laughs> ถ้า ถ้าเจี๊ยบไม่ ไม่ชอบ หรือถ้าเจี๊ยบไม่รัก สิ่งที่ สิ่งนั้นเจี๊ยบจะไม่ทำค่ะ เออ เนาะ อันนี้คือตัวของการที่เจี๊ยบเป็น ถามว่ามันมีอีโก้ไหม มัน มันก็ไม่ใช่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าสิ่งบางสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกลำบากใจจนเกินไปนะ เจี๊ยบ เจี๊ยบจะไม่ทำ และจะปฏิเสธ แต่ถามว่าเจี๊ยบปฏิเสธทันทีไหม ไม่ใช่ค่ะ แต่เจี๊ยบจะลองทำก่อนว่าสิ่งที่เจี๊ยบทำอ่ะมันทำได้ไหม ถ้าเกิดทำไม่ได้ เจี๊ยบก็บอกว่าเจี๊ยบทำไม่ได้ แล้วเจี๊ยบก็จะปล่อย <laughs> ไม่ได้แบบว่าผลักภาระให้ใคร งานก็เช่นกัน เจี๊ยบจะไม่ผลักภาระให้ใคร หรือเจี๊ยบจะไม่บอกว่าไม่ใช่สิ่งนี้ที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่ หรือไม่ใช่สิ่งที่เจี๊ยบต้องทำ แต่ถ้าเกิดว่าเจี๊ยบลองทำแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ชอบ หรือมันไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของเจี๊ยบ เจี๊ยบจะบอกด้วยเหตุและผลนะคะ เจี๊ยบจะไม่ผลักภาระ มาจูนพลังงานก่อน ก่อนที่เราจะไปทำงานวันนี้ ก่อนที่เจี๊ยบจะไปทำงานวันนี้ เรา วันนั้นเจี๊ยบบอกไว้ว่า เราจะต้องเป็นตัวรับสัญญาณพลังงานบวก ตัวส่งสัญญาณพลังงานบวกเท่านั้น เราต้องเป็นคลื่นพลังงานที่ดี รับหรือส่งพลังงานบวกบวกเท่านั้น แล้วเราจะไปทำงานด้วยความสุขเบิกบาน เราจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ จิตที่ดีในการไปทำงานนะคะ อันนี้เจี๊ยบมาจูนตัวเอง ใครจะทำตามเหมือนเจี๊ยบบ้าง แต่ในสภาวะ กายเจี๊ยบก็ไม่ปกตินะ วันนี้ คือ แต่เจี๊ยบจะต้อง ต้องมาสร้างพลังงานบวกๆให้ตัวเอง ไม่งั้น จิตไม่ไปกายก็ไม่ไปค่ะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะเป็นยังไงเอาไว้ก่อน <laughs> แต่วันนี้จิตเราต้องดีนะคะ เพื่อที่จะไปเจอบุคคลอื่น คนรอบข้าง เราจะต้อง เป็นคลื่นพลังงานที่ดี ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ยิ้ม เบิกบาน ไปทำงานด้วยความ เบิกบานหัวใจ แล้วก็มีความสุขในการทำงาน ใครจะส่งพลังงานยังไงมา ไม่รับรู้แต่เราจะรับ และส่งพลังงานที่ดีเท่านั้น โอเคไหมคะ สู้ๆค่ะ